ด้วย พระเอกมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย อุ้ย
อุ้ย
หนี
อืม โอ้ยไม่ได้ไปแล้ว
จริงปะทำไมอ่ะ
งานเข้ายี่หกจะไปไง
อ้าวแล้วบอกพ่อยังอ่ะ แกแกแกว่าว่าไม่บ้านะ
งานเข้า
เออใช่ พี่เน็ก ไหนวะ ผิดหน้าปะเนี่ยนี่ เฮ้ย อ่ะ สว่างปะ
เจอนี่ปะ
อะไร
ไม่กลัวเสียงมันชนกัน
เฮ้ย
ขอยัง
มา มาขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจในวันนี้ของเราสองคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจของ NR นะคะที่มอบรางวัลให้กับเราสองคนวันนี้นะคะ
เสื้อมันสั้นไปไหมนะ
ผลิตมาแค่นี้ โชว์พุงหน่อยโชว์พุงหน่อยแหมเล่นฟิตเนสมาอย่างหนักเออเนี่ยผลจากการเล่นฟิตเนสเห็นผลดีจริงเชียว ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ที่มอบ ที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับเราสองคน NR นะคะก็ห่างหายกันไปนานวันนี้เราก็มาช่วยบิ๊กที่ที่ต้นเนอะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ
ครับผม
เมตตาเราสองคนนะคะ
ยี่สิบหกนี้นะจ๊ะยี่สิบหกนี้นะจ๊ะ งานจริงๆไม่ได้เลื่อนหรอกนะครับ แม่ผมเข้าใจผิดนะครับว่านึกว่าสิงหานะครับจริงๆที่นี่นะครับผมยี่สิบหกนี้เจอกันที่นครปฐมนะจ๊ะ FC NR ทั้งหลายทุกท่านที่รักยิ่งนะจ๊ะ
อืมก็ขอให้ไปเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆที่มาในวันนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะขอบคุณที่รวบรวมเงินรางวัลมาให้กับเราสองคนนะคะ
มาขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
หวานๆหน่อย
เหม็นอะไรวะเนี่ย
อย่า
อ่า นี่คือคุณจะเปิดศึกกับผมอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับผม
หนูจะตีตรงนี้เนี่ยโหนกแก้มอ่ะ
โหนกตูไม่ต้องตีน
โหนกตูมันตูดเลย
ลืมตัวลืมตัว
ขอโทษกัน ขอโทษกัน ขอโทษกันไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษกัน
ไม่มันโดนหัว
ขอโทษกันขอโทษขอโทษ
มันโดนหัว
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป